สวัสดีค่ะ เมื่อกี้คลุกไอ้ก๋วยเตี๋ยวไปแล้วก็ลืมติดไมค์ค่ะ พอดีวันนี้มากินลูกชิ้นนะคะ มากินเน้นๆลูกชิ้นจริงๆแบบว่าจะมานำเสนอลูกชิ้นค่ะทุกคน ใครอยากกินลูกชิ้นแบบที่มันเนื้อเด้งเนื้อแน่นนะคะ เกรดพรีเมียมคือนี่เลยค่ะ ของราชาลูกชิ้นนะคะ แบรนด์ BOOM ค่ะ ใครอยากกินต้องไปจัดนะคะ ทุกคน จะบอกว่าราคาไม่แพงแถมแบบ คุณภาพคือดีมากทุกคน แบบ อร่อยอะจริงๆ กินไปย่างไปแบบว่าโอ้โหกินทั้งวันเลยวันนี้ อืม นี่เลย ลูกชิ้นเขา อันนี้เป็นลูกชิ้นหมูค่ะ อืม เนื้อแบบ นุ่มมาก กินทั้งวันจริงๆก่อนจะมาทำคลิปก็คือกินกินมาแบบอืม อืม วันนี้ซื้อมาเป็นลูกชิ้น ลูกชิ้นเอ็นหมูพริกไทยดำค่ะ อันนี้อร่อยมากนำเสนอค่ะ แล้วก็มีลูกชิ้นหมู แล้วก็มีลูกชิ้นเนื้อค่ะเนี่ย ลูกชิ้นเนื้อ ซื้อมาแบบซื้อมาเยอะมากค่ะทุกคน เพราะว่าพอดีแม่บ้านมินอะคือเขาอยากทำอาชีพเสริม ขายขายลูกชิ้น ปิ้งเขาก็เลยบอกเอ้ยแบบพี่แบบมันมียี่ห้อไหนที่แบบว่ามันอร่อยอะไรเงี้ยเหมือนให้เราอะช่วยหาข้อมูลอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าลองสั่งแบรนด์นี้มาเพราะว่าเขาอะรับทำ อ่าเหมือนคล้ายๆแบบรับ ทำแบรนด์ด้วยมั้งพวกลูกชิ้นอะไรเงี้ย ก็แบบ ก็เลยลองสั่งมากินแล้วแบบโอ้โห อร่อยมากเลยอะจริงๆ มิ้นสั่งมาจากไหนรู้ปะ เพจ Facebook ค่ะ ราชาลูกชิ้น เขามีขายใน TikTok ด้วยนะ ชอบกิน ชอบกินเอ็นหมูค่ะ เอ็นหมูพริกไทยดำอร่อยมาก หอมเอาไปย่างหอมมิ้นมีนึ่งด้วยนะ มีนึ่งด้วย ทุกคน มองเห็นก๋วยเตี๋ยวไหมเนี่ย นี่เลย จะบอกว่าอร่อยมาก ลูกชิ้นหมูค่ะ จะบอกเนื้อแน่นมาก อืม อร่อย ยิ่งพริกไทยดำนะจะมีกลิ่นพริกไทยแบบโอ้โหมิ้นโคตรชอบเลย อร่อยมาก ไม้เสียไปหลายไม้เลยด้วยความที่ย่างลูกชิ้นไม่ค่อยเป็นค่ะทุกคน ทั้งดำทั้งอะไรโอ้โหกว่าจะเข้าที่นะ ใช้เวลานานมาก อืม อืม อืมหมูล้วนย่าง ใครอยากกินลูกชิ้นเด้งๆเนื้อแน่นๆเน้นๆนะคะ ที่ราชาลูกชิ้นเลยค่ะ แบรนด์ BOOM ค่ะทุกคน ขายใน TikTok แล้วก็ แอปฟ้าค่ะ พิมพ์ไปเลย ราชาลูกชิ้นค่ะ เนื้อแน่นมาก ฟินมากกินลูกชิ้นแบบ บางคนบอกไม่จิ้มกะปิเหรอไม่บางคนไม่ชอบกินกะปิแบบกะปิสดนะคะ แบบ ชอบกินกะปิปิ้งไฟมากกว่า เอ็นหมูพริกไทยดำอันเนี้ย ชอบกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดมิ้นเป็นคนที่ไม่ชอบกินน้ำจิ้มลูกชิ้นนะคะ ชอบกินน้ำจิ้มซีฟู้ด อร่อยมาก ต้องกินคู่กับพริกปิ้ง กินคนเดียวไม่หมดหรอก เอามาโชว์เฉยกินกันหลายคนค่ะทุกคน เดี๋ยวให้ดูต้นคลิปนะคะว่า มีใครบ้าง จริงๆมีมีเยอะกว่านั้นอีกแต่ว่าคนทำมีอยู่แค่นั้นในคลิปอะ กลิ่นพริกไทยดำแบบ อร่อยมากเขาชอบ ย่างกับนึ่งอะรสชาติแตกต่างไม่ใช่รสชาติ รสชาติเหมือนกันแต่ว่าความหอม ย่างอะหอมกว่า เอาไปนึ่ง เอาไปนึ่งก็อร่อย เอาไปนึ่งกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด เข้ากันสุดๆ บอกเลย เอาไปใส่ก๋วยเตี๋ยวอร่อยมากจริงๆ อืม หวานมากหัวไชเท้า น้ำจิ้มซีฟู้ดเผ็ดมาก นี่ว่านะ ใครที่เอาไปทำซื้อไปขายคุ้มนะคะ ได้เยอะมาก นี่ซื้อมาสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ ยกเว้นเนื้อนะเนื้อจะแพงกว่า เนื้อจะแพงกว่าค่ะต่อแพ็คนะ อย่างอื่นคือเก้าสิบเก้าบาท มันจะมี ที่มินดูนะในในแอปฟ้ามินดู มันมีรสอันนี้ด้วยนะโนริอะไรนี่แหละด้วย แต่ว่าซื้อมาแค่สาม <laughs> สามอย่างเอามาลองก่อนถ้าเกิด อ่ะถ้าเกิดเราซื้อแล้วแบบว่าหมูมันอร่อยใช่ไหมแปลว่าอร่อยทุกอย่างในร้านอ่ะ อืม พริกย่าง ก๋วยเตี๋ยวคู่กับลูกชิ้น the best ซื้อไปทำแกงเขียวหวานยำได้หมด ทำได้หลายเมนูมากอะ ใครชอบใครชอบกินก๋วยเตี๋ยวเหมือนมิ้นบ้างเป็นคนที่เป็นคนที่ชอบกินก๋วยเตี๋ยวนะคะแต่ว่าทำคลิปกินข้าวเยอะกว่าค่ะ มิ้นใส่มามิ้นใส่เส้นมานิดเดียวเพราะว่า อยากกินลูกชิ้นค่ะทุกคน นี่แบบเนื้อมันแน่นมากกินแค่ไม่กี่ไม้ก็อิ่มนะ จริง กินเยอะเกินจุกค่ะทุกคน เนื้อมันแน่นไง อืม อร่อยมาก อร่อยจริงอร่อยจังทั้งก๋วยเตี๋ยวและลูกชิ้นมันเข้ากัน โอเควันนี้มินก็ขอลาไปก่อนนะคะก็ฝากลูกชิ้นนี้ไว้ด้วยนะเผื่อแบบว่าใครอยากจะแบบไปขายนะคะก็คือ แบรนด์ BOOM ค่ะทุกคนแบรนด์ BOOM ของราชาลูกชิ้นนะคะ ก็คือใครอยากกินต้องไปจัดค่ะทุกคนอร่อยอร่อยมากจริงๆโอเคไปแล้วค่ะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้มินด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะ